สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูแลเส้นผมง่ายๆ ด้วยผลิตภัณฑ์เลอาครับผม จะเห็นว่าผมขาวเริ่มมาแล้วครับ กับหนุ่มหล่อวัยย่างห้าสิบครับผม ผลิตภัณฑ์ของเรามีประกอบด้วย หนึ่ง วันนี้เรามาเป็นกล่องครับผม สอง ตามด้วยแชมพู สาม เราดูแลเส้นผมด้วยเซรั่ม วิธีง่ายๆคือการฉีกซองผสม แล้วก็ชโลมบนหนังศีรษะ ให้ทั่วเส้นผม วิธีของเราง่ายๆนะครับ ทำได้ด้วยตัวเองครับผม หลังจากที่เราชโลมทั่วแล้ว ทิ้งไว้สัก สิบห้า นาที แต่ถ้าอยากเห็นผล ติดทนนานขึ้นก็สัก สามสิบ นาทีครับผม เสยซ้ายเสยขวาเสยให้ทั่วนะครับ ให้ทั่วเส้นผม ชโลมให้ทั่ว แชมพูปกปิดผมขาว ทำได้ง่ายๆครับ ทำได้ด้วยตัวคุณเองที่บ้าน กลิ่นไม่ฉุนนะครับ เลอาของเราประกอบไปด้วย สารสกัดที่สำคัญคือ ไข่มุกดำ แล้วนะครับ เรามาดูผลลัพธ์ที่เราเกิดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าสีขาวไม่มีแล้วนะครับ ครับผม ทั้งซ้ายและขวา ครับผม หลังจากที่เราสระผมด้วยแชมพูเลอา ต่อด้วยครีมนวดของเลอาครับผม จะทำให้มีความรู้สึกว่าผมนุ่มสลวยนะครับ หลังจากที่เราสระผมเรียบร้อยครับผม เราก็มาดูแลบำรุงด้วยเซรั่มเลอาครับผม ใช้เพียงนิดเดียวนะครับ เนื้อครีมมันจะเป็นสีดำข้นๆนิดหนึ่ง ลองดูนะครับ ครับผม จะไม่เป็นสเปรย์นะครับ จะเป็นลักษณะครีม ครับผม เซรั่มนี้ดีมากครับ กลิ่นหอม ทำให้ผมนุ่มสลวย ดูแลสุขภาพผมครับผม วิธีใช้ง่ายๆ ลูบบนฝ่ามือ เสร็จแล้วก็ ชโลมให้ทั่วเส้นผมนะครับ ครับผม มันจะทำให้เส้นผมเรามีความนุ่มสลวยครับผม เส้นผมจะไม่กระด้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดแต่งให้เข้ารูปทรง ครับผม แค่นี้เสร็จแล้วครับ ผลิตภัณฑ์เลอา ตอบทุกโจทย์ที่เราต้องการ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ